การโกหกเพราะหวังดีบาปหรือไม่ ก่อนไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เป็นธรรมทานให้ด้วยนะ
คุณโยม การโกหกหลักๆ ก็คือเป็นเรื่องไม่จริง ทั้งๆที่เรารู้ว่าเป็นเรื่องไม่จริง และมีเจตนาที่จะโกหก แล้วพูดไป ผู้ฟังก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องจริง นั่นคือการโกหกโดยสมบูรณ์ ถึงแม้บางครั้งจะโกหกเพราะหวังดี เพื่อให้เขาสบายใจ ไม่ให้เขาทุกข์ใจหรือเสียใจไปมากกว่านี้ เช่น หมอเห็นคนไข้เจ็บป่วยมาก ไม่กล้าพูดความจริง กลัวคนไข้ไม่สบายใจ ก็เลยเลี่ยงๆที่จะไม่พูด หรือตอบไม่ตรงตามความเป็นจริง แบบนี้ถือว่าเจตนาไม่แรงกล้า ยังมีความหวังดีอยู่ ถึงแม้จะไม่ถูกวิธีก็ตาม ก็เป็นบาปแต่บาปน้อย และถ้าไปโกหกกับผู้มีคุณสูง แม้จะหวังดีก็จะบาปมาก เช่น ไปโกหกกับพระภิกษุผู้ทรงศีล หรือบิดามารดา ซึ่งมีคุณต่อตัวเราสูง
อยากจะฝากไว้นะ การโกหก แม้จะหวังดี ไม่ดีทั้งนั้น หากทำบ่อยๆ ก็จะติดนิสัยโกหก แล้วจะแก้ไขยากมาก อย่าโกหกกันเลยนะ เจริญพร